ครับ คลิปนี้ มีสมเด็จวัดเกตชโยนะ นี่ เป็นพิมพ์6ชั้น เขาเรียก6ชั้นอกวีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ฮะ พระแก่น้ำมันนะครับตรงนี้นะแก่ตังอิ้วนะฮะนะครับ ส่วนตัว ถือว่าดูง่ายนะแต่พระมันโซน แก่ตังอิ้วนะเนื้อฉ่ำเห็นไหมเลี่ยมอย่างนี้เลยครับ เอาไป 2,000 นะครับผมส่งด่วนนะครับผม นี่ฮะพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับเดินสนามก็ไม่ค่อยเจอนะครับ พาเลี่ยมมาผมใช้เลยนะฮะ เนื้อจัดมากนะครับ แก่ตังอิ้วเนาะนะครับ โซนแก่น้ำมันตังอิ้วนะ 2,000 นะครับผมส่งด่วนนะเกตโยนะครับผม โอเคนะครับ